สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ รอบนี้ครับผมมีโอกาสได้มา Dev Drive ครับไปแบบกลุ่มนะฮะกันอีกครั้งครับกับรถอเนกประสงค์ MPV รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากทางค่าย Honda นะครับนั่นคือ All New Honda BR-V คันนี้นี่เองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานครับเราก็มีโอกาสได้มาสัมผัสตัวจริงกันแล้วนะครับ ได้มาลองขับครับกันแบบสั้นๆ 1 วันเต็มๆนะฮะรายละเอียดของตัวรถจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นกันเรื่องของเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะฮะรอบนี้ครับ Honda BR-V นะฮะเปลี่ยนบล็อกใหม่ตัวเครื่องยนต์ทั้งหมดเลยนะฮะถึงแม้จะใช้เป็น 1.5 เหมือนเดิมนะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะรอบก่อนครับเป็น Single Overhead Camshaft ครับรอบนี้เปลี่ยนเป็น Double Overhead Camshaft เรียบร้อยแล้วนะครับ4 สูบ 16 วาล์วนะครับ PGM-FI นะครับให้กำลังได้สูงสุดอยู่ที่ 121 แรงม้าครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 145 นิวตันเมตรนะครับก็ต้องบอกเลยว่านี่คือเครื่องยนต์ที่มีกำลังแรงที่สุดในรถกลุ่มเดียวกันในประเทศ Thai ณวันนี้แล้วครับ กระจังหน้ามีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะเป็นรูปแบบใหม่เลยนะฮะใส่วัสดุที่เป็น piano black นะครับเข้ามาอยู่ตรงนี้เลยและตรงนี้ด้วยนะฮะมีการตัดขอบสีเงินด้วยตรงนี้เป็นสีโครเมียมนะฮะแล้วก็มีสีขาวของตัวรถด้านชายด้านล่างนี่ก็จะเป็นตัววัสดุสีเงินนะฮะเรียกได้ว่าออกมาได้หรูหรากว่าเดิมเยอะเลยครับ ไฟหน้ามาแบบ LED แบบทั้งชุดเลยนะฮะมีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้เนี่ยเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติและที่สำคัญครับมีระบบ Auto High Beam หรือว่าเปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติให้ด้วยด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะฮะแล้วก็จะมีกรอบสีดำให้มันดูเข้มๆแบบนี้ด้วยครับ ล้อแม็กซ์รอบนี้ใส่มาเป็นขนาด 17 นิ้วนะฮะแบบ two-tone เลยสีเงินกับสีดำนะฮะยางที่ใส่มานี่เป็นขนาด 215/55 R17 นะครับและเป็นยาง Bridgestone ด้วยครับ สัดส่วนตัวรถรอบนี้ต้องบอกเลยว่าขยายใหญ่มาทุกมิตินะฮะเริ่มตั้งแต่ความยาวนะครับรอบนี้เป็น 4,490 มิลนะฮะยาวขึ้น 34 มิลนะฮะความกว้างอยู่ที่ 1,780 มิลลิเมตรนะครับกว้างขึ้น 45 มิลนะฮะและความสูงของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 1,685 มิลลิเมตรครับสูงขึ้น 19 มิลฮะฐานล้อนี่ยิ่งกว้างขึ้นนะฮะตอนนี้ครับเป็น 2,695 มิลนะฮะกว้างกว่าเดิมอีก 40 มิลนะฮะและตัวใต้ท้องรถครับสูงขึ้น 8 มิลครับกลายเป็น 209 มิลลิเมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าใช้เป็นแบบ MacPherson strut อิสระพร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นแบบ torsion beam แบบ S shape นะฮะ และล้อหลังเนี่ยใช้เป็นดรัมเบรกล้อหน้าใช้เป็นดิสเบรกครับ ทรงด้านท้ายเอาโดยรวมๆพูดจริงๆนะฮะ มันก็จะออกแบบคล้ายๆกับ CRV นิดๆนะฮะ แต่มันจะถูกขยับร่างให้มันเล็กลงนิดหน่อยนะฮะ หนีไปจากเดิมพอสมควรนะฮะ ไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ LED ทั้งเซตนะฮะ ทั้งหมดเลยฮะ มีปัดน้ำฝนนะฮะ มีไฟเบรกดวงที่3แบบ LED นะฮะ มีเสาอากาศแบบครีบฉลามนะฮะ มีตัดด้านท้ายสีดำแบบนี้ และมีตัวกันกระแทกด้านท้ายแบบนี้ด้วยฮะ ส่วนประตูด้านหลังครับยังเปิดด้วยมืออยู่นะ ยังไม่ใช่เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ภายในนะครับให้มาเป็นเบาะหนังแท้ผสมสังเคราะห์นะครับ เท่าที่จับดูตรงนี้เนี่ยจะเป็นสังเคราะห์นะครับ แท้น่าจะมีแถวแถวนี้แหละ เท่านั้นที่เหลือก็ จะเป็นสังเคราะห์ทั้งหมดเลย และที่สำคัญคือ เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับมือนะครับ ไม่ใช่แบบปรับไฟฟ้า หน้าจอกลางเป็นขนาด 7 นิ้วนะครับ ระบบสัมผัส Advanced Touch นะฮะ รองรับการใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto มีลำโพงให้ทั้งหมด 6 ตำแหน่ง เสียงก็มันกล้องกระแลงตามสไตล์ แอร์เป็นแบบอัตโนมัติไม่ได้แบ่งโซนซ้ายขวานะครับ แต่กด auto ตรงนี้ได้ นี่กดเลย max cool ก็ได้หรือ auto เฉยๆก็ได้ แอร์ตัวนี้เขาบอกว่าเย็นเร็วกว่าตัวเก่าถึง 12% เพราะมีการขยายขนาดของตัวคอนเดนเซอร์และตัวของคอมเพรสเซอร์ให้มันใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ พวงมาลัยเป็นทรงกลมหมุนหมุนหมุนแบบนี้นะฮะ มีแทรกในส่วนที่เป็นสีเงินให้มันดูหรูหราขึ้นมาอีกหน่อย ด้านซ้ายเอาไว้ควบคุมตัวที่เป็นหน้าจอนี้ ด้านขวานะครับ เอาไว้ควบคุมระบบ Adaptive Cruise Control เป็นหนึ่งในชุดของ Honda Sensing นะครับ ตัวพวงมาลัยหุ้มหนังก็จริงนะครับ แต่ปรับได้เฉพาะขึ้นลงเข้าออกไม่ได้นะครับ หน้าจอหน้าปัดข้อมูลการขับขี่ตรงนี้ขนาด 4.2 นิ้วเป็นแบบ TFT นะครับ ด้านซ้ายเป็นเข็มตัววัดรอบ ด้านขวาเป็นเข็มความเร็ว ตัวตรงกลางก็บอกข้อมูลได้ประมาณหนึ่งเนาะใครซื้อไปก็ไปลองใช้ดูนะ ที่สำคัญพวงมาลัยตัวนี้เขามี Paddle Shift ให้เล่นด้วย สับเกียร์ได้สนุกสนุกนะ เขาบอกว่าแบ่งไว้ให้ 7 speed นั่นเอง ใต้คอนโซลตรงนี้มีช่อง USB แบบ Type A ให้อีก 2 ช่องนะ ด้านซ้ายตรงนี้เป็นช่อง Outlet ตอนนี้เสียบวิทยุเอาไว้ในการเดินทางรอบนี้กุญแจรีโมทนี่เป็นกุญแจรีโมทเอาไว้เปิดปิดรถได้นะ ตัวนี้เนี่ยสตาร์ทรถจากระยะไกลได้ด้วยอีกต่างหาก เดี๋ยวไปลองดูอีกทีว่าทำงานยังไง หลังจากที่ผมดับเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ลงจากรถโดยที่ยังไม่ทันได้กดปุ่มล็อกรถนะฮะ ตัวรถจะมีระบบ walk away lock door ให้ ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะลืมล็อกรถหรือเปล่า เพราะรถมันล็อกให้อัตโนมัติเลยนะครับ แดดร้อนๆแบบนี้นะฮะ จะเกิดผมเดินเข้ารถไปตอนนี้จอดรถตากแดดไว้ร้อนขนาดนี้นะ แล้วผมอยากขึ้นรถแบบเย็นๆ ก็ไม่ยากครับ ผมก็มีกุญแจที่สามารถจะสตาร์ทรถภายนอกจากระยะไกลได้ด้วยการกดปุ่มล็อกรถหนึ่งทีและกดปุ่มโฮค้างเอาไว้ รถกระพริบกระพริบแปลว่าข้างในเนี่ยเย็นและเปิดแอร์ให้แล้ว รอแป๊บเดียวขึ้นรถได้ขับออกไปได้เลย วัสดุที่เขาใช้ด้านหน้านี่ก็ดูหรูหรานี่นะครับ ตรงนี้เป็นแบบ piano black ตรงนี้เป็น soft touch นะนุ่มๆเลย มีตัดขอบด้วยสีโครเมียมนี้ แต่ตรงนี้จะเป็นพลาสติกแข็งๆนะ เคาะดูเสียงดังปุ้งปังปุ้งปังแบบนี้เลย แต่ว่าดูเป็นวัสดุที่ดีอยู่นะ นี่ดูหรูหราไม่แพ้ใครเลยในกลุ่มเดียวกัน ด้านข้างก็เช่นกันครับ ตรงนี้ก็เคาะดังปังปังตรงนี้เนี่ยนิ่มๆนะ ตรงนี้ก็นิ่มๆแต่ตรงนี้ก็ปังปังตรงนี้ก็ปังปังเนาะแต่ก็เป็นวัสดุที่ดีนะจับเนียนมือดี กระจกมองหลังยังใช้แบบปรับมือแบบนี้อยู่นะ ยังไม่ใช่ระบบอัตโนมัติเนาะสิ่งดีงามสำหรับสาวๆ คือตรงนี้ก็ใส่กระจกมาให้ด้วยและแถมมีไฟอีกต่างหากนะ นี่ด้านซ้ายเราก็มีเห็นไหมมีทั้งซ้ายและขวาเลยครบถ้วน ระบบปุ่ม start stop ตรงนี้เขาให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะ ตรงกลางนี่โล่งๆเลยมีแต่เกียร์นะครับ เกียร์นี่เป็นแบบ CVT นะเขาบอกว่าเป็น CVT ที่มีแบบ step shift นะ สามารถทำให้อารมณ์เดียวกับเกียร์ออโต้ธรรมดาได้ แต่ที่เสียดายคือทำไมยังใส่มาเป็นเบรกมือแบบนี้อยู่เลย เบาะแถว2นี่เขาก็พับได้นะ นี่เขาพับจากตรงนี้เลย นี่แบบนี้พับเรียบๆหรือถ้ายกแบบนี้ก็ได้นะ เพื่อที่จะเข้าไปด้านหลัง หรือจะแบบนี้ธรรมดาก็ได้นะ เราก็จะพับตรงนี้ เป็นแบบนี้ ก็จะเรียบแบบนี้เลย ขยับเข้าออกอย่างเงี้ยได้นะ นี่เห็นไหม นี่ขยับเข้าออกได้นะ ถ้า หน้าข้างหลังนี้ก็เหยียดขาแบบสบายๆได้เหมือนกันนะ เราลองมานั่งแถว 3 กัน ก็บอกตรงๆนะครับ เบาะด้านหลังก็ยังเอนได้นิดหน่อยนะ ก็พอทำให้รู้สึกว่าสบายขึ้น แต่หัวเข่าในตำแหน่งด้านหน้าปกติเงี้ยหัวเข่ามันจะชน นั่งไกลๆก็อาจจะเมื่อยได้อยู่ แต่ถ้าคุณนั่งข้างหลังแค่2คนนะ ผมแนะนำไม่ทำแบบนี้ นี่นั่งตรงนี้เลย สบายสุดๆ ถือว่าเป็นราชาของด้านหลังของรถ สบายๆ มีแอร์เย็นๆ เหยียดขาสบายๆ แบบนี้ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแล้วครับ เข้ามานั่งในรถเนี่ยพนักพิงเขาขยับได้3ระดับนะแบบตั้งตรงแบบนี้เลยนะ ขยับไปอีกหน่อยนึงก็ยังได้ ขยับไปอีกก็ยังได้ หรือจะเอนไปสุดแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกัน พอนั่งหลังแบบนี้ โหหัวเหลือเพียบ เอาตั้งให้ตรงสุดเลย แบบนี้ ถอยหลังสุดเลย หัวก็เหลือเพียบ นี่ขนาดนี้เลย ขายังเหลืออยู่นะ แต่ก็ขยับมาด้านหน้าก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเดินหน้าสุดนี่ อย่างนี้ข้างหลังก็นั่งสบาย แต่ของนี้ก็อึดอัดนิดนึงนะ ขยับถอยหลังไปอีกหน่อยด้วยกันจะได้รีวิวได้ นี่คือตำแหน่งปกตินั่งสบายๆเลย มีแอร์ตรงนี้นะ ขยับเปิดเร่งพัดลมได้แบบนี้เลย โอ้ยเสียงดังจัง นี่ ตรงนี้เนี่ยมีแผงคอยเย็นเพิ่มความเย็นเข้าไปอีกนะ ไม่ใช่ blower อย่างเดียวที่ดูดลมจากข้างหน้า เพิ่มความเย็นจากตรงนี้ได้เลย สบายๆมาแล้วครับ เรามานั่งขับกันฮะ อยู่บน All New Honda BR-V รถแบบอเนกประสงค์ MPV นะฮะ3แถว 7 ที่นั่งนะครับ เป็นการเดินทางสั้นๆนะครับ ระยะทางประมาณ100กว่ากิโลเมตรนะฮะ มาแถวแถวจังหวัดสระบุรีนะฮะ เราเดินทางกันมา3ท่านนะฮะ กับทางเบิ้มนะครับ แล้วก็น้องเจนะฮะ ที่จาก Talk Magazine นะ อยู่กัน3คนนะฮะ ก็ต้องบอก condition ไว้ก่อนนะครับว่าการเดินทางรอบนี้ครับ มีเวลาอยู่กับรถคันนี้นะครับประมาณตั้งแต่ช่วงเช้าครับถึงช่วงบ่ายๆก็อาจจะได้ข้อมูลไม่ถึงกับ 100% นะครับ แต่ว่าเราจะพยายามเก็บรายละเอียดนะฮะ เอาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะในระยะเวลาที่จำกัดนะ อัตราประหยัดนะครับ อาจจะไม่ได้นะครับ หรือว่าอัตราเร่ง0 ถึง 100ก็อาจจะไม่ได้นะครับ อันนี้ติดไว้ก่อนแล้วกัน ออกตัวไว้ก่อนนะฮะ แต่ก็ต้องบอกเบื้องต้นนะฮะว่าในการขับขี่รอบนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ขนาด 1.5 ลิตร รอบนี้เปลี่ยนจากชุดเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีเครื่องเดิมที่เป็น BRV รุ่นเก่าเลยนะฮะ รุ่นเก่ามันจะเป็น Single Overhead Camshaft นะฮะรอบนี้เปลี่ยนเป็น Double Overhead Camshaft ไม่ได้แชร์กับรุ่นไหนด้วยนะครับ เท่าที่สอบถามมานี่เครื่องยนต์นี่แทบไม่ได้แชร์ part กับตัวไหนเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น all new จริงๆนะครับ all new แม้กระทั่งตัวที่เป็นโครงสร้างทั้งหมดนะครับก็เป็น all new หมดเลย ถูกปรับเปลี่ยนหมดนะครับ แล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆนะฮะก็ต้องบอกว่าอัตราเร่งเนี่ยที่ผมขับอยู่นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ 121 แรงม้าครับ แรงบิด 145 นิวตันเมตรเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่แรงที่สุดนะ ถ้าพูดถึงตัวเลขนะ แรงที่สุดในกลุ่มเดียวกันแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นถ้าเทียบกับ Veloz นะฮะ เทียบกับ XL7 หรือว่าแม้กระทั่ง Xpander เองตัวนี้เนี่ย ให้กำลังแรงสูงสุดแล้วนะครับ แต่เวลาขับจริงนะครับ ก็ต้องบอกว่าการ setting เนี่ยไม่ได้ทำมาให้มันเร้าใจสักขนาดนั้นนะฮะ การเซตอาจจะออกตัวไม่ได้สนุกเหมือนกับ Veloz นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมาต่อเนื่องตั้งแต่ต้นนะฮะ ไม่ใช่ต้นสิ พอมันเริ่มหลุดลอยตัวได้สัก 40-60 ปั๊บ มันก็จะเลยเริ่มไหลดึงแบบยาวๆได้เลยนะฮะ ไปจนถึงความเร็วสูงๆได้นะฮะ งั้นเนี่ยถ้าคุณไม่รีบร้อนนะ ไม่ได้แบบคนสไตล์แบบรีบร้อนต้องออกตัวให้แบบมันที่สุดเลยไงคันนี้นี่โอ้โอเคเลย เพราะว่าดึงได้ยาวๆเลย แล้วก็จังหวะเร่งแซงนะครับ ก็หายห่วงนะฮะ ไม่ต้องลุ้นเยอะนะครับ หลายๆรุ่นที่เราใช้เนี่ยที่เป็นเครื่อง 1,500 ในหุ่น MPV เนี่ยอาจจะต้องมีการลุ้นกันนิดหน่อยนะฮะว่าเราจะเร่งแซงพ้นหรือเปล่านะตรงนี้เนี่ยไม่ต้องลุ้นเยอะนะครับ ค่อนข้างจะทำอัตราเร่งในช่วงลอยตัวแล้วได้ดีพอสมควรนะฮะ โดยเฉพาะเกียร์นะครับที่เป็นเกียร์ CVT ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาใหม่นะครับ ให้มันมีเขาเรียกว่า step shift นะฮะ step shift เนี่ยก็ต้องอธิบายว่า คือถ้าเราขับธรรมดานะครับ มันก็จะเป็น CVT ทั่วไปก็คือมีการไหลไปเรื่อยๆนะฮะไม่ได้มีเหมือนกับขั้นบันไดเหมือนกับเกียร์ออโต้ทั่วไปนะฮะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดคันเร่งเต็มๆนะฮะเต็มเท้านะอย่างที่บอกเลยคือต้องเต็มเท้าจริงนะฮะสุดๆเลยนะฮะแล้วตัวเครื่องยนต์ดีดไปที่ 6,000 รอบเมื่อไหร่เนี่ย นั่นแปลว่าระบบ step shift มันจะทำงานทันทีนะครับทำงานยังไงก็คือมันจะเร่งขึ้นไป แล้วก็มันจะมีเป็นขั้นบันไดเหมือนกับเกียร์ออโต้ทั่วๆไปนะครับเราจะมีความรู้สึกว่ามันจะวิ่งแบบปื๊บปื๊บปื๊บแบบนี้ครับ แล้วตัวนี้เขาจะแบ่งไว้เหมือนกับ7 speed นะฮะหลังจากที่ลองนะก็กดมันก็จะมีอารมณ์แบบนั้นจริงๆนะครับ ไม่ใช่แบบ CVT ทั่วไปที่มันจะดีดรอบไปรอก่อนนะครับก่อนที่มันจะค่อยๆปล่อยตัวของสายพานนะครับ ให้มันดึงไปเยอะมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว step shift นะที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ต้นอาจจะไม่มานะ แต่กลางและปลายเนี่ยสนุกหายห่วงนะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์แบบคร่าวๆนะ หลังจากที่ได้ขับมานะครับ สนุกอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถที่ไซส์ MPV 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นรถที่ ขับสนุกได้เหมือนกันนะฮะ เวลาขับเร็วๆก็ มีอารมณ์ซิ่งๆได้อยู่นะฮะ พวงมาลัย เป็นระบบไฟฟ้านะ EPS นะครับ ซึ่งสามารถแปรผันนะครับ ตัวน้ำหนักได้ ในช่วงวิ่งช้าตัวพวงมาลัยก็จะเบาถ้าเวลาเราวิ่งเร็ว มันก็จะมีปรับน้ำหนักให้มากขึ้นได้ด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้เราขับได้สนุกขึ้น ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เวลาขับเร็วๆตัวพวงมาลัยก็จะกระชับมากขึ้นนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับ ไม่ได้หนักมาก ไม่ได้บอกว่ามันถึงขนาดเบามากๆนะ แต่ว่ามันก็พอ ตึงๆมือใช้ได้ แต่ว่าเวลาขับเร็วๆครับ น้ำหนักดีเลยใช้ได้เลย และที่ชอบมากที่สุดนะครับ ณตอนนี้นะ คือเรื่องของ ช่วงล่างนะ โอ้โห ถึงแม้ว่าจะเป็นถูกเซตมานะครับ ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut นะฮะ ด้านหลังเป็น torsion beam คานแข็ง แบบ H shape นะฮะ ที่เขาบอกมานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นตัว H ยังไงนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้โห นิ่งเหลือเกินนะฮะ รอบนี้เราออกมาใช้ความเร็วสูงๆ วิ่งในความเร็วกลาง ความเร็วสูงเนี่ย รถนิ่ง มากๆนะฮะ แม้กระทั่งนั่งด้านหลังนะฮะ ผมนั่งอยู่ด้านหลังเนี่ย ได้ลองตอนขามานะครับ ก็นิ่งนะ นั่งรู้สึกแบบว่าช่วงที่ เบิ้มจาก Torque Magazine เนี่ย ขับมาขามาเนี่ย แล้วก็มีการมุด เข้าช่อง หลายๆช่วงเนี่ย รถนิ่งมากๆ นั่งข้างหลังเนี่ยไม่รู้สึกว่าเวียนหัวเลยนะ ดีจริงๆนะ แต่อย่าขับช้านะ อย่าขับแบบว่า walking speed หรือว่า 30-40 นะ เจอถนนแบบไม่ เรียกว่าไม่เรียบเนี่ย ก็มีกระเด้งกระดอนพอสมควรนะ ตึงตังเอาเรื่องนะครับ ก็ถือว่า ถูก setting มาเนี่ย เพื่อเอาใจไม่เรียกว่าเอาใจดิ เรียกว่าเอาให้เหมาะกับการเดินทางไกลจริงๆนะฮะ ผมว่าถ้าใช้ความเร็วอะระดับ 6 80 90 ขึ้นไปอะไรเงี้ย โอ้โห ช่วงล่างดีมาก ยิ่งเร็วมากๆนะ ยิ่งนิ่งนะ ชอบมากๆเลย ขนาดเวลาเข้าโค้งนะ ยังรู้สึกเลย ยิ่งตอนขับยิ่งรู้เลยอะว่า เวลาเราเข้าโค้งเนี่ย ถ้าเป็นไซส์ MPV แบบนี้นะฮะ ตัวอื่นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าตัวท้ายมันจะมีอาการโยน เล็กน้อยนะ หลายๆคันนะฮะจะโยนมากโยนน้อยแล้วแต่ว่าเป็นรุ่นไหนนะ ไม่เอ่ยถึงแล้วกันเนาะ แต่ตัวนี้เนี่ยโห อาการโยนตัวที่ท้ายมันมีน้อยมาก การเกาะถนนเนี่ยเข้าโค้งดีขับสนุกเข้าช่องมุดต่างๆเนี่ยโหมันมากๆนะครับอานิสงส์จากอะไร เนื่องจากมีการ set up ตัวที่เป็นแพลตฟอร์มใหม่ มันทำให้ตัวฐานล้อนะครับ จากหน้าไปหลังเนี่ยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านกว้างก็เยอะขึ้นด้วยนะครับ จะรู้สึกว่าจะเป็นฝั่งละ 40 มิลนะ 4 เซนก็ถือว่าเยอะนะทำให้ตัวรถนะครับ มีความนิ่งมากกว่าเดิม และที่สำคัญคือตัวยางนะฮะ จากเดิม 16 นิ้วมาเป็น 11 นิ้วนะฮะ ก็เป็นตัวที่ช่วยได้พอสมควรนะครับ ก็ถือว่าต้องชมเลยต้องบอกว่าสิ่งที่เด่นที่สุดเลยก็คือเรื่องของช่วงล่างเนี่ยแหละฮะ ที่โอ้โหโคตรดีนะพูดเลยนะฮะ ส่วนระบบอื่นๆนะครับ หายห่วงฮะเรื่องระบบความปลอดภัยนะฮะ Honda Sensing จัดเต็มอยู่แล้วนะฮะ ให้มาครบเลย Adaptive Cruise Control นะฮะ Lane Keeping นะฮะ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะฮะ มีการหันพวงมาลัยกลับได้ เตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ Auto High Beam นะฮะ หรือว่าแม้กระทั่งระบบที่เตือนนะฮะ เมื่อรถข้างหน้าเคลื่อนตัวแล้วอะไรเงี้ย ก็มาครบนะเป็นว่า Honda Civic Honda Accord ไม่ใช่มีมากกว่า Honda Accord ด้วยซ้ำไปนะฮะ Honda Civic มีแบบไหน Honda BR-V มีเหมือนกันครบทุกอย่างนะฮะ แล้วก็จะมีพวกส่วนย่อยอื่นๆนะฮะ พวก ABS EBD นะฮะ ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งHill Start Assist อะไรพวกนี้ระบบช่วยควบคุมขณะเข้าโค้งอะไรมีหมดนะครับ ก็ถือว่าครบเครื่องอยู่เหมือนกันนะครับ Honda Lane Watch ก็ให้มาเหมือนกันนะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็พูดทุกรอบนะครับ ผมขออยากเปลี่ยน จาก Honda Lane Watch ให้เป็น Blind Spot แทนได้หรือเปล่า <laughs> อันนี้น่าเสียดายนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ตัว Blind Spot น่าจะช่วยได้ดีมากขึ้นกว่านะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไปอีกอย่างคือตัวที่เป็น กล้องมองรอบคันนะฮะ ก็คือกล้อง 360 องศานั่นเองนะที่ เรายังขาดกันอยู่นะ เราก็พูดกันทุกรอบนะฮะ Honda ก็พูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่ากำลังศึกษาอยู่นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราจะรอ วันนั้นนะฮะที่ Honda จะใส่อุปกรณ์เหล่านี้เข้ามานะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะฮะที่ อาจจะยังขาดไปนะฮะ อย่างพวก เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮอะไรเงี้ย ก็ตอนนี้ยังไม่มีมา น่าจะเป็นเรื่องของการคุมต้นทุนด้วยนะฮะ เพื่อไม่ให้มันสูงมากเกินไป เพราะว่าตอนนี้ก็พูดจริงๆ ก็คือตอนราคาเปิดตัวมาก็สูงกว่า คู่แข่งในกลุ่มเดียวกันแล้วนะ สูงที่สุดเลยนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่า Honda BR-V นะครับในโฉมที่เป็น All New รอบนี้นะฮะเขาก็ใส่ออปชันมาเยอะกว่าคนอื่นนะ ก็ต้องบอกนะครับ เครื่องยนต์ก็แรงที่สุดเหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็กล้าพูดนะครับผม ว่าเป็น รถที่ช่วงล่างที่ผมชอบที่สุดด้วยกันนะฮะ ผมไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดนะ ผมขอบอกว่าเป็นช่วงล่างที่ผมชอบมากที่สุดนะฮะในกลุ่มเดียวกันนะ แต่สุดท้ายแล้วครับ คุณก็ต้องมาลองเองอยู่ดีฮะว่า ไอ้ช่วงล่างแบบนี้คุณชอบหรือเปล่านะครับ คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ คุณอาจจะชอบนุ่มกว่านี้ ก็ได้อะไรเงี้ยครับงั้นก็ควรจะมาลองเองนะครับ ส่วนอื่นๆก็ขอติดไว้นะครับ ยังไม่ได้ลองแบบ เต็มๆนะครับ เอาเป็นว่าคร่าวๆในการขับขี่ ตั้งแต่เช้าถึงบ่ายนะฮะ ก็ ประมาณนี้ที่เหลือก็ขอติดเอาไว้ครับ วันหนึ่งผมได้รถมาทดสอบแบบเดียวๆก็น่าจะได้ข้อมูลที่ครอบคลุมและครบถ้วนกว่านี้แน่นอนครับ สำหรับ All New Honda BR-V คันนี้นะฮะ ราคาสำหรับคันนี้เลยครับที่เรามาทดสอบในรุ่น EL นะฮะ จะอยู่ที่ 973,000 บาทนะฮะ สีนี้เลยนะครับ สีดำแบบนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากได้สีขาวซึ่งเป็นสีเฉพาะสำหรับรุ่น EL เนี่ยก็เพิ่มเงินอีก 4,000 บาทนะก็จะกลายเป็น 977,000 บาทนะฮะ แต่สำหรับ All New Honda BR-V รอบนี้นะฮะไม่ได้มาเฉพาะรุ่น EL อย่างเดียวยังมีรุ่น E ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะ ราคาอยู่ที่ 915,000 บาทนั้นเป็นราคาเริ่มต้นนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับของการทดสอบ All New Honda BR-V 1 วันเต็มๆนะฮะที่เราได้อยู่ด้วยกันประมาณ 100 กว่ากิโลเมตรฮะอาจจะได้ไม่ครบถ้วนทุกอย่างนะฮะ อาจจะยังขาดตัวการทดสอบ0ถึง100หรือว่าอัตราการประหยัดน้ำมันทั้งนอกเมืองและในเมืองที่เราเคยทดสอบกันเป็นประจำเอาเป็นว่าผมขอติดตัวนี้ไว้ก่อนวันนี้เอาเท่าที่ได้ก็แล้วกันนะฮะ แต่ทั้งหมดนี้คุณก็อย่าเชื่อผมทุกอย่างนะฮะดีที่สุดคือการที่คุณต้องเดินทางนะครับ ไปที่โชว์รูมของทาง Honda ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ได้นะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ คุณควรจะไปต้องไปลองนั่งลองจับ ลองสัมผัส พาครอบครัวไปลองนั่งด้วยตัวเองครับ และที่สำคัญครับ คุณอย่าลืมลองขับโดยเด็ดขาดครับ แล้วคุณได้รู้เลยครับว่า All New Honda BR-V คันนี้นะฮะมันเหมาะสมกับคุณหรือไม่แล้ว มันจะคุ้มค่าสำหรับคุณหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับของการรีวิวในรอบนี้ครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนนะฮะและที่สำคัญครับ ถ้าเกิดคุณชื่นชอบในการรีวิวรถแบบนี้นะครับ พาชมรอบคันรถใหม่ครับ หรือแม้กระทั่งสกู๊ปอื่นๆ ที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลานะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ครับ แล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปไปใหม่เนี่ยมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้ง แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับ หมดหน้าที่ลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ